่าเอ้ยเซนเก็บไว่เด็ดแน่แล้วจูมิ่ยูฮัลโหลวตาชิวาธันิคขาเดชเอ่อที่ถึงนะมีอยูบายบายเซซสะมยเดดแน่ก็ไม่รู้สินะจะ

นี่แอนเบลลี่เฮ้มาเดชิวะตาเดดจินเซ่เาดวัชิวะมิเดนาชิวามิสตาลาเดช I miss you I want you I love you ไม่ัเจอตัวนี่ยวัชิวาที่เชเซนเ่เลนเดช

啊。 I'm こ<生>のなと私はいい、ね、生リーゼ・天体戦に行ってみよう。